คุณสุภชัย อีหลีนี่บ่ครับ โอ้ ไปง้างแขนให้เขาเหรอวะ ไปง้างแขน <laughs> ให้เขาเสียบเหรอวะ เล่นไปสองเข็มเนาะ <laughs> ปัดโธ่ บอกเลย ก็แม้จะบอกกับใครต่อใครเนาะ บอกเลย ร่างกายตั้งแต่เล่นกันมาสองเข็มเนาะ ร่างกายมันไม่ปกติเลย ตั้งแต่โดนเสียบมาสองเข็ม ถ้าเล่ามันก็จะยาวเหยียดว่าหลายคนเป็นแบบเดียวกัน หรือไม่ประการใดประมาณนะครับ จึงจะเอายี่ห้อที่เขาบอกว่าประเสริฐเลิศสแมนแตนมาบูตให้อีกทีหนึ่ง โอ้ย บ่เอาละครับ ยอมละครับ <laughs> เข็ดบ่ เจอแล้วถึงจะเข็ดนะ <laughs> ไม่เจอก็ยังไม่เข็ด เลยเจ็บแล้วต้องจำ โอเคไหมครับ สำนวนเจ็บแล้วก็ต้องจำ มันต้องให้เราเจ็บก่อน เราถึงจะจำได้ เอาครับ ฉีดมาแล้วถ้ามีปัญหาที่มันติดขัดก็ล้างโดยพลังงานที่บริษัท โอ้ย <laughs> ล้างโดยพลังงานบริสุทธิ์นะครับ งับอากาศครับผม ดื่มน้ำไปงับอากาศนะฮะ กลั้นนานๆ เอ็กเซอร์ไซส์ อยู่ในท่าอะไรล่ะ ของลุงที่พาทำนะครับ รีเซ็ตร่างกายใหม่นะครับ มันจะโปร่งเบานะครับนะ โดยวิธีนี้จะดีที่สุด ง่าย ไม่เสียสตังค์เลย ฟรีหมดประมาณนั้น โอเคนะ ดูในคลิปด้วยครับ ผมช่วยกัน คนที่ฉีดมาแล้วนะ คนที่ยังไม่ฉีดก็ป้องกันโดยการสร้างภูมิต้านทานขึ้นมาโดยกฎเกณฑ์ธรรมชาตินะครับ นะ อากาศเป็นยา น้ำเป็นยา ที่ลุงพูดเป็นประจำประจำนี่แหละครับ นะ ทำไป อย่าลืมกระโดดแล้วเต้นเป็นลิงเป็นค่างบ้างหน่อยก็ดีเด้อนะครับ นะ คุณแอด โอเค จบข่าวครับ นี่เนี่ย นั่นแหละ ทีนี้ก็มาถึงใครล่ะ <laughs> หน้าจอ หน้าจอ ลุงไม่ค่อยชอบคุยเรื่องในอดีต ใช่ครับ คือพูดไปแล้วก็ไม่มีใครรู้ พูดไปทำไมล่ะ ต้องการส่งเสริมประวัตินู่น โอ้โห บางคนประวัติยาวเหยียดเลย กลัวแต่ชาวบ้านเขาจะไม่รู้ว่า เออ มีที่มานะโว้ย ฉันมีที่มานะโว้ย มายืนบนฟลอร์เนี่ย ต้องแนะนำยาวๆหน่อย โอ้ย ลุงไม่ต้องนะ อย่าแนะนำนะ แนะนำไม่เอานะ ให้เป็นตัวตนมายืนตรงนี้ก็พอแล้ว ประมาณนั้น <laughs> นะ เพราะฉะนั้นในเรื่องประวัติเนี่ยอย่าเลยนะครับ มันไม่ใช่เรื่องดี